สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งาน app mymo ด้วยบัตรเดบิต หรือว่าบัตร ATM ของธนาคารออมสิน ผมได้เปิดอ่านประชาสัมพันธ์ใน ไลน์ Office Account จี เอส บี Society ของธนาคารออมสิน ล่าสุดธนาคารออมสินได้เปิดให้บริการ app mymo ด้วยบัตรเดบิต หรือว่าบัตร ATM โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารอีกต่อไป ผมก็ได้ทำการทดสอบด้วยตัวเองก็ปรากฏว่าเปิดใช้งานได้จริงนะครับสำหรับวิธีการเปิดใช้งาน app mymo ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ท่านทำตามขั้นตอน สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมในการเปิดใช้งาน app mymo หนึ่ง บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารออมสิน สอง บัตรประจำตัวประชาชนของท่าน สาม บัตรเดบิต หรือว่าบัตร ATM ของธนาคารออมสิน สี่ โทรศัพท์สมาร์ทโฟน พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือ ต้องเป็นเบอร์ที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารออมสินเท่านั้น และต้องต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับสำหรับเงื่อนไขในการเปิดใช้งาน app mymo ของธนาคารออมสินก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้ท่านปิด Wi-Fi แล้วต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเบอร์มือถือ ที่ท่านลงทะเบียนเอาไว้กับธนาคารออมสิน ตอนที่ท่านไปเปิดบัญชีนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เรามาสมัครใช้งาน app mymo ของธนาคารออมสินกันได้เลยนะครับ ให้ท่านทำตามคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ทดสอบมาแล้วตามรูปภาพก็เปิดใช้งานได้จริง ให้ท่านดาวน์โหลด app mymo จะเป็นแอป Play Store Google Play หรือแอป Gallery ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วทำการเปิดขึ้นมา เลือกภาษาไทย อ่านเงื่อนไขแล้วกดถูกต้องตรงวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วกดยอมรับ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของท่านแล้วกดถัดไป เลือกวิธีการสมัครกดบัตรเดบิต ตรงนี้นะครับ อ่านทำความเข้าใจเงื่อนไขบัญชีที่ผูกกับบัตรเดบิตหรือว่าบัตร ATM แล้วกดถัดไป กรอกหมายเลขบัตรเดบิตหรือว่าบัตร ATM สิบหก หลักที่อยู่บนบัตร กรอกรหัสพินของบัตรเดบิตหรือรหัส ATM ของท่านเป็นรหัสเดียวกับที่ท่านไปกดเงินที่ตู้ ATM ของธนาคารออมสินนะครับ ตรวจสอบข้อมูลของท่าน เช่น ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เมื่อถูกต้องแล้วให้กดถัดไป ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของท่าน สี่ ตัวท้ายว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องกดถัดไป กรอกรหัส โอ ที พี ที่ธนาคารส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคาร แล้วกดถัดไป ตั้งรหัสผ่าน หก หลักสำหรับเข้าใช้งานแอป mymo แล้วกดถัดไป ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกดถัดไป เปิดใช้งาน app mymo สำเร็จ ให้ท่านกรอกรหัสผ่านทุกครั้งเมื่อเข้าใช้งาน app mymo หรือตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะครับ เมื่อท่านเปิดใช้งาน app mymo สำเร็จแล้ว ท่านสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่าน app mymo ได้เลยนะครับ เช่น โอนถอนจ่าย ขอสินเชื่อ และบริการทางการเงินอีกมากมาย โดยที่ท่านไม่ต้องไปธนาคารนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการเปิดใช้งาน app mymo ของธนาคารออมสิน ด้วยบัตรเดบิต หรือว่าบัตร ATM โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางไปธนาคารอีกต่อไปนะครับ หากท่านมีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ